สตรอเบอรี่ เอาไป พิกกี้ พิกกี้อยากได้สตรอเบอรี่เหรอลูก อืม เอ้า พิกกี้ไม่ชอบรสออกเปรี้ยวเหรอ น้องโก้ไปแล้วนะ <laughs> ชิมก่อนอะ ชิมก่อนเร็ว <laughs> เอาวางเลย อ่ะ <laughs> อืม ชิมก่อน ชิมก่อน ค่อยๆชิม ไม่กินเอาคืนแล้วนะ ไม่กินเอาคืนแล้วเนี่ย ก็ยังหวงอยู่เหรอ อ่ะ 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 <laughs> เอ้า มันไม่ใช่ลูกบอลนะ มันคือผลไม้นะทดลอง กินมันทุกอย่างที่กินได้นู่นน่ะ ก็ น้องโก้กินหมดแล้วเหรอ เอ้ย เก่งจัง อร่อยไหม มันเปรี้ยวไปหน่อยเนาะ ใช่ไหม เก่ง มันหมดแล้ว หมดแล้ว